ฮัลโหลเดี๋ยวครับทุกคนผมแซนและวันนี้อยู่ในเกม GTA FiveZ City กันอีกแล้วนะครับซึ่งวันนี้ก็อะไรวะด้วยความที่ว่ามันมีอัปเดตมาใหม่ที่ผมทำคลิปไปก่อนหน้านี้คือการปรับ rate ของเต่าแล้วก็ฉลามให้มันเพิ่มขึ้นนะครับเป็น3เต่าเนี่ย 30% นะครับส่วนฉลามเนี่ย 20% นะฮะโอ้ลิ้นโอ้เอาง่ายๆคือวันนี้ผมจะมาตกปลานั่นเองนะครับก็คือไม่ได้ตกปลาเราตกเต่าตกฉลามด้วยความที่ว่า rate เปอร์เซ็นต์มันเพิ่มขึ้นนะ เราจะไปดูกันว่ามันจะได้เยอะจริงหรือเปล่านะนี่ก็มาแบบคลิปชิวๆดูดิตอนนี้ตำรวจครับ ตำรวจเยอะมากเลยหอใครวะนะเฮ้ยโอเคไปกันเลยดีกว่าครับเรามี VP ก็เสกรถเลย นะครับเสกทำไมก็ไม่รู้จักรยานตรงนี้โอ้ โห let's go ครับเอาจริงเดินไปก็ได้นะแม่งคือมันอยู่ติดกับบ้านแก๊งผมเลยนะครับที่ตกปลาเนี่ยผมไม่รู้ว่าคนทำเยอะหรือเปล่าตอนนี้นะด้วยความที่ว่ามันปรับ rate มาใหม่อะคนที่หาเงินแดงอะผมว่าน่าจะมาทำกันเยอะนะเพราะว่า rate มันเพิ่มไงพวกเต่ากับฉลามเนี่ยมันขายเป็นเงินแดงไง คือใครอยากได้เงินแดงที่มันเยอะๆเนี่ยผมแนะนำอะผมพูดอยู่ตลอดว่าถ้าใครอยากได้เงินแดงไวๆได้เยอะได้เร็วนะครับแล้วก็ไม่เสี่ยงโดนจับก็คือตกปลานั่นเองนะครับอย่างแรกเราก็ต้องมาสมัครงานกันก่อนนะครับพอสมัครเสร็จเราก็ต้องเปลี่ยนชุดนะครับเปลี่ยนชุดเสร็จแล้วก็ซื้ออุปกรณ์ตกปลานะครับใครที่ไม่มีเบ็ดก็อย่าลืมซื้อเบ็ดกันด้วยซื้อผมมีแล้วเราก็ซื้อแค่กุ้งฝอยไปแล้วกันซื้อมาประมาณสัก100ตัวแล้วกันไอ้เหี้ยแม่งคือตกยาวๆอ่ะ นี่มันทำคลิปชิวๆนะมันทำคลิปตกปลานะครับเอาทุกคนอันนี้งูนะมันจะอมไข่ได้ไงวะตัวมันเล็กเดียวเองวะ โอเคเรามาตกกันเลยนะครับก่อนที่เราจะตกเต่ากับฉลามได้เนี่ยแน่นอนครับเราต้องตกพวกปลาธรรมดาก่อนเพื่อจะเอาแมงกะพรุนนะครับแล้วก็เอาไปตกเต่าอีกทีนึงการที่เราจะตกฉลามเราก็ต้องเอาเต่าเนี่ยไปตกฉลามอีกทีนึงนะครับมันจะเป็นแบบทอดๆกันไป น่าจะปลาเหลืองครับ คิดว่าผมจะได้เต่าไหมคลิปเนี่ยคือมันนานแน่นอนอ่ะเพราะว่า คือมันเป็นงานที่ ต้องสุ่มอ่ะว่าเราจะได้อะไรนะครับเนี่ยมีโอกาสที่เราจะได้แบบพวกปลาปัญญาอ่อนปลาลายเสือปลาเหลืองเนี่ยโคตร ปัญญาอ่อนคือในหลักส่วนใหญ่เนี่ยคนเขาน่าจะ เน้นแมงกะพรุนใช่ไหมเน้นแมงกะพรุนแล้วก็เต่าฉลามประมาณนั้นแหละนะครับ อุ้ยมีคนได้เต่า เฮ้ยนายเราขอซื้อเต่าได้ปะนายเราขอซื้อเต่าได้ปะเมื่อกี้เราเห็นนายได้อะ ขอซื้อเต่าได้ไหมอะนายขายตัวเท่าไหร่กูตกเองไม่ได้กูซื้อเลยมันแน่ๆผมจะซื้อต่อเอาเท่าไหร่เอาเท่าไหร่ 5,000 ป่ะ 5,000 ป่ะนี่ไม่เป็นไรนาย 5,000 มา trade มาเดี๋ยวผมยัดเลยเดี๋ยวก่อนนะนายมันยัดเงินไงอ่ะมันให้เงินไง 5,000 กูให้เลย 5,000 อันไหนเต่าหรือเขาให้มาแล้วอ๋อเขาให้มาแล้ว เป็นกูบิดเงินแล้วจริงเขาให้เต่ามาก่อนอีกก่อนที่กูจะให้เงินอ่ะเดี๋ยวเขาไว้ใจนะ เป็นกูบิดแล้วจริง <laughs> เราเล่นนะครับทุกคนโอเคตอนนี้กูได้เต่าแล้วแต่เก็บไว้ก่อนนะคือก็อยากจะตกฉลามเลยนะแต่ก็ กูกลัวว่ะแต่เขาคืนเงินมาให้ 2,500 นะครับถือว่าเขาก็แบบว่า น้ำใจดีนะคือเอาจริงเงินผมไม่ค่อยได้ใช้แหละใครผมให้เงินใครก็อันนั้นแหละครับ คือผมก็ไม่ได้ค่อยได้ใช้แล้วนะเงินไม่ก็มีน้อยอยู่แล้วในตัวเอาง่ายคือผมไม่ค่อยได้เข้ามาเล่นแล้วกันเงินมันก็เลยไม่ค่อยได้ใช้นะครับซึ่ง rate ของราคาต่างๆเนี่ยมันก็เพิ่มขึ้นเยอะนะ ของ FiveZ นะครับเพื่อเราจะเหมือนอย่างที่ผมเคยบอกครับแอดมินจะพยายามบีบคนให้มาทำงานนะครับให้ตำรวจเยอะมากเลยครับทุกคนดูดิ เนี่ย และเหมือนตอนนี้เนี่ยจะมีระบบสภาด้วยใช่ไหมที่แบบไม่ใช่แอดมินเนี่ยได้แมงกะพรุนคือไม่ใช่แอดมินนะครับจะเป็นเหมือน ผู้ตรวจสอบที่รองมาจากแอดมินก็เป็นเหมือนผู้เล่นเหมือนกันเนี่ยแหละที่ได้เลื่อนยศมาเป็นแบบขั้นสภานะครับ คลิปก่อนหน้าที่ผมรีวิวกิจกรรมสงกรานต์นั่นแหละครับก็มีสภาอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม ที่สามารถจะติดต่อแอดมินได้ประมาณนั้นแหละใช่ไหมที่เข้ามาเขาเรียกว่าอะไร สอดส่องดูแลนะครับผู้เล่นในเซิร์ฟเพราะว่าเขาก็เป็นผู้เล่นเหมือนกันประมาณนั้นนะครับน่าจะรู้อะไรเจาะลึกมากกว่าแอดมินเพราะว่าแอดมินเขาก็ทำงานอยู่หลังบ้านไงเขาไม่ได้ลงมาเล่นนะครับก็น่าจะมีสภานี่แหละที่คอยเข้าไปบอกจุด bug จุดอะไรต่างๆที่แอดมินเขาเข้าไม่ถึงหรือว่าแอดมินเขาไม่รู้ประมาณนั้นนะ อุ้ยได้แมงกะพรุนรัวๆเลยว่ะแล้วก็ตอนนี้ก็หยุดสงกรานต์กันอยู่ด้วยนะแล้วก็ <laughs> ผมก็กำลังจะเปิดงานอีกแล้วนะครับโอ้โหได้แมงกะพรุนอีกแล้ว คือผมเปิดงานวันที่17นะครับวันนี้ที่ผมอัดคลิปก็คือวันที่15ตอนเวลา 4 ทุ่มนะครับ แน่นอนครับเวลาแห่งแบบเวลาพักผ่อนก็ใกล้จะหมดลงแล้วนะครับใครไปเล่นสงกรานต์บ้างส่วนตัวผมไม่ได้ไปนะครับเพราะว่า ขี้เกียจนะผมอยากนอนอยู่บ้านนะครับและอย่างคือผมก็ไปดูหนังในโรงหนังมาด้วยนะคือก็ไปเที่ยวอ่ะคือผมอ่ะไม่ไปเล่นน้ำใช่ป่ะแล้วเนี่ยเวลาผมจะไปดูหนังในแฟชั่นในห้างแฟชั่นใช่ไหมมันก็ต้องเดินผ่านอ่ะผมนั่ง นั่งรถเมล์ไปไงมันก็ต้องเดินไปป้ายรถเมล์ใช่ป่ะเขาก็มีคนเล่นน้ำกันผมก็บอกไม่เล่นไม่เล่นเขาก็ ราดน้ำใส่แต่เขาไม่ได้สาดนะเขาก็มาขอดีๆบอกว่า ขอราดน้ำหน่อยนะคะผมก็ให้ราดนะครับแต่ผมกลับมาแล้วไงกลับมาจากดูหนังแล้วนะแต่ถ้าไปนี่กูวิ่งเลยนะ คือถ้าไปแฟชั่นคือมันต้องอยู่ในห้างไงแล้วแบบ ในห้างมันมีแอร์แล้วตัวเปียกอ่ะก็เรียบร้อยดิคือช่วงวันหยุดเนี่ยผมหยุด5วันนะครับหยุดตั้งแต่วันที่12นะครับถึงวันที่16นะส่วนใหญ่ก็นอนนะครับนอนเล่นเกมแล้วก็ไม่ได้อัดคลิปเพราะว่าคิดคอนเทนต์ไม่ออกคือกูเบื่อ GTA ด้วยแหละ คิดคอนเทนต์ไม่ออกนะครับคือคอนเทนต์มันมีแหละก็แบบเข้ามาทำคลิปอาชีพอะไรเงี้ยก็พูดไปเรื่อยใช่ไหมแต่ผมรู้สึกผมไม่ enjoy กับ GTA อ่ะมันรู้สึกแบบ มันไม่สนุกอะสำหรับผมนะครับผมจะเข้ามาเล่นก็ต่อเมื่ออัดคลิปเท่านั้นคือใครที่เห็นผมในเกมไม่ต้องถามเลยครับว่าอัดคลิปหรือเปล่านี่แหละกูอัดคลิปอยู่ถ้าเห็นกูในเกมเพราะว่าถ้าไม่เห็นก็คือไม่ได้อัดคลิปนะครับเพราะกูไม่ได้มาเล่นอยู่แล้วนะครับเดี๋ยวผมลองตกเต่าดูที่ผมมีแมงกะพรุนกี่ตัวละเอาแมงกะพรุน5ตัวไหนลองดูดิแมงกะพรุน5ตัวจะได้เต่ากี่ตัวครับเรามาดูกัน อันนี้ก็แล้วแต่คนนะเพราะว่าเปอร์เซ็นต์มัน 30% อ่ะ โอกาส เขาเรียกอะไร3ใน10อ่ะ โอเค โอ้โหปลาเหลืองไปแล้วโมเดลปลาเหลืองทำไมมันเป็น question mark วะเอาใหม่สิผมว่าน่าจะได้สักตัวหนึ่งอะนะกูขอร้องแหละเฮีย38โอ้โหปลาเหลืองแล้วดูโมเดลปลาเหลืองบ้องตาย ไปครับอันที่3ครับ11มันต้องงี้ดิวะ เฮ้ยเต่าเอ้ยตัวที่เท่าไหร่แล้ววะตัวที่4แล้วใช่ปะ หมายถึงแมงกะพรุนอ่ะผมตกตัวที่4แล้วใช่ปะ แต่งรถซ่อมรถเติมน้ำมัน ไม่เอาเว้ยโอ้โหปลาเหลืองอีกแล้วไอ้เหี้ยเฮ้ยตัวสุดท้ายแมงกะพรุนตัวสุดท้ายครับ กูว่าได้ ปลาเหลืองไอ้เหี้ยเดี๋ยวก็ดูนะเราดูเฮ้ยถ้าได้นี่ก็ถือว่าคุ้มนะเต่า2ตัว จริง45โอ้โหพ่องตายไม่น่าพูดเลยได้ปลาเหลือง ได้เต่าตอนนี้ผมมีเต่า2ตัวแล้วเดี๋ยวตกไปเรื่อยๆนี่ก็กำไรแล้วเต่าเงินแดงมันเท่าไหร่นะ มัน 3,000 เงินแดงใช่ปะนี่ตอนนี้ผม 6,000 แล้วเนี่ย 6,000 เงินแดงนะครับรับเต่าตัวละ 2,000 เอ้าเต่าก็ขายถูกจังอะ ฉลามตัวละ 6,000 เองเหรอหรือมันราคานี้อยู่แล้ววะผมแค่ไม่ได้เข้ามาเล่นถ้าผมได้แมงกะพรุนทุกๆ5ตัวผมจะเอาไปตกเต่าดูนะครับเอ้ยตอนนี้เราได้แมงกะพรุนมา2ตัวแล้วผมว่าน่าจะมีนักเสี่ยงโชคเหมือนกันนะแบบว่าอยากจะได้แบบฉลามกับเต่าอย่างเงี้ยเพราะว่ามันปรับเรทมาใหม่ด้วยนะครับคืออาชีพนี้มันเป็นอาชีพที่แบบว่าทำได้เรื่อยๆยาวๆนะครับเราจะเล่นเล่นไปได้ทำอย่างอื่นไปก็ได้อะแล้ว โอ้ยนี่ไงได้ครบ5ตัวยัง นี่แหละเรามาเสี่ยงโชคกับเต่ากันดูครับ คือในคลิปนี้ผมไม่ขออะไรมากผมอยากได้ฉลามตัวหนึ่งพอคือเต่าจะขาดทุนกี่ตัวก็ช่างกูขอฉลามแค่ตัวเดียวพอนั่นแหละสิ่งที่ผมต้องการ49โอ้โห ไปครับเปิดมาเรื่องงามยามดีปลาเหลือง question mark ขึ้นมาก่อนเลยทำไมโมเดลปลาเหลืองผมบักวะ26โอ้ปลาเหลืองอีกแล้ว ปลาเหลืองอีกแล้วเฮ้ยมันได้ปลาเหลือง3ตัวติดแล้วนะ กูต้องได้นะตอนเนี้ย แม่อุ่นใจขึ้นมาหน่อยครับ ไอ้ห่าเอ้ยคิดว่าแมงกะพรุน5ตัวนี้ไม่ได้เต่าสักตัวแล้วถ้าได้อีกตัวนี้กำไรจริงผมบอกเลย กำไรถือว่ามันควรจะได้มากกว่า1ตัว แค่นี้ก็กำไรแล้วครับเนี่ย ไม่ว่าเธออยู่ที่ใดเจอตามหา พ่องตาย เอ้ยแล้วกูไปเผลอกดตกแม่งใช้แมงกะพรุนตกยังไม่ครบ5เลยผมว่าจะเอาแมงกะพรุนครบ5แล้วค่อยตกเต่านะครับเดี๋ยวรอดูนี้ได้ปะ79โอ้โห ดูดิโอ้แมงกะพรุนเหลือตัวเดียวเลยไอ้เหี้ยเอ้ยโอ้ยตอนนี้โหดูดิตำรวจไม่มีท่าจะลดลงนะครับเนื่องจากมีการสอบตำรวจเสร็จเรียบร้อยนะมีการเลื่อนยศเลื่อนอะไรกันก็ นี่เลยนะครับ เฮ้ยเสียงรถระเบิดวะรถใครวะคือปีนี้ผมอายุ20นะครับ ปีหน้าผม21ซึ่ง ปีหน้าผมเกณฑ์ทหารคือการเกณฑ์ทหารเนี่ยเขาไม่ได้นับอายุของเรานะครับเขานับปีที่เราเกิดนะคือผมมาเกิดปี2547ก็จริงแต่ผมเกิดช่วงท้ายปีก็คือเดือนตุลานะครับ คือปีหน้าเนี่ยผมยังไม่21เต็มแต่ผมต้องไปจับใบแดงใบดำใบแดงเพราะว่า เขานับปีที่เกิดนะครับปีนี้ก็คือคนที่เกิดปี46เนี่ยไปจับใช่ไหมไปจับใบแดงใบแดงใบดำใบแดงซึ่งปีหน้าเป็นคนที่เกิดปี47ไม่ว่าคุณจะเกิดเดือนไหนก็ตามขอแค่คุณเกิดพ.ศ. 47คุณก็ได้ไปเกณฑ์ทหารเนี่ยจ้าแต่มีอีกวิธีหนึ่งถ้าเราต้องการที่จะไม่อยากจะนี่ก็ผ่อนผันเอานะครับผ่อนผันสุดท้ายก็จับอยู่ดีอ่ะผมก็เลยไม่ผ่อนผันดีกว่าคือก็จับไปเถอะนะครับเกณฑ์ทหารอ่ะเป็นไม่เป็นก็อีกเรื่องนึงนะครับ คือเป็นมันก็แค่เข้าไปฝึกนะครับแล้วก็รอเวลาคือมันก็เสียเวลาแหละเหี้ยเป็นทหาร2ปีสัตว์แต่ว่าเป็นทหาร2ปีเนี่ยผมทำคลิปได้ไหมทำคลิปได้นะครับก็มาทำคลิปเล่นเกมปกติได้แต่ช่วงเวลา3เดือนอ่ะคือผมจะหายไปเลยนะครับมันฝึก3เดือนไงแต่พอหลังฝึกก็น่าจะมีเวลากลับมาทำคลิปนะครับแต่มันก็เสียเวลาชีวิตอยู่ดีนะการเป็นทหารอ่ะจริงๆการที่เราอยู่ข้างนอกอ่ะผมรู้สึกว่าผมหาเงินเราทำอะไรได้เยอะกว่าที่เราไปอยู่ในกรมทหารอ่ะ จากประสบการณ์ที่พี่ชายผมเป็นนะครับแล้วก็ หลายๆคนเนี่ยเล่าซึ่งมันก็จริงเว้ย ผมคนรอบข้างผมว่าเป็นทหารกันหมดเลยนะครับ กูไม่รู้ว่าผมจะโดนหรือเปล่าเดี๋ยวแต่ก็ทำใจไปแล้วว่า จะโดนทหารนะครับคือถ้าเราทำใจไว้เงี้ยมันก็จะแบบมันก็จะไม่คิดอะไรมากใช่ไหมมันก็จะแบบไม่เครียดไม่อะไรไม่แบบโอ้กูโดนใบแดงอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม แต่ถ้าได้ใบดำเนี่ย กำไรคือผมคิดไว้แล้วแหละว่าผมจะทำอะไรถ้าได้ใบดำนะคือว่าจะแบบ ว่าจะบนนะครับ ก็บนว่าถ้าได้ใบดำเนี่ยผมก็จะโกนหัวเลยนะโกนขนทุกส่วนของร่างกายนะครับทุกส่วนของร่างกายนะรวมถึงขนตรงนั้นด้วยนะครับขนคิ้วขน ผม ขนขาขนอันนั้นแหละ ทุกส่วนนะครับ ที่แบบว่ามันเห็นได้ชัดนะอันไหนที่แบบเห็นไม่ได้ชัดอย่างเช่นขนแขนอะไรเงี้ย คือจะให้โกนเนี้ยบทั้งตัวเนี่ยมันก็เป็นไปไม่ได้นะครับเอาที่มันเห็นชัดๆนะครับก็คือจะโกนเลยนะทั้งคิ้วผมเนี่ยก็คือ ถ้าปีหน้าเห็นผมหัวโล้นก็นั่นแหละผมได้ใบดำนะครับ <laughs> อย่างน้อยหัวโล้นอ่ะมันก็ประมาณ 4-5 เดือนใช่ไหมมันก็ยาวปกติอะไรเงี้ยดีไม่ดีก็2 เดือนก็ยาวแบบ ตัดเป็นเหมือนแบบ skinhead ได้แล้วอ่ะใช่ป่ะ ก็ดีกว่าไปติดทหารอ่ะ2 ปีนะเว้ย ผมก็เลยกะจะบนไว้นะครับถ้าได้ใบดำเนี่ยผมก็จะโกนหัวอะไรโกนขนทุกสิ่ง โกนผลทุกส่วนของร่างกายนะครับที่เห็นได้ชัดนะ อย่างที่บอกนะครับขนแขนขนอะไรที่มันมองเห็นไม่ชัดเนี่ยเราจะไม่นับนะครับใครที่อายุประมาณใครที่อยู่กำลังขึ้นม.ปลายนะครับผมแนะนำให้เรียนรด.เรียนเถอะครับเชื่อผมเรียน คือผมมาอยากเรียนนะเว้ยแต่ผมไม่มีโอกาสได้เรียนรด.นะครับเพราะว่าผมออกจากโรงเรียนมาก่อนนะครับ ช่วงม.4 เขาจะมีให้เรียนรด.ลงเถอะครับผมขอร้องเชื่อผมแล้วคุณจะรู้สึก ดีใจกับตัวเองนะตัวคุณในตอนที่อายุ20อ่ะบางคนก็คิดแบบ เอ้ยจะไปเรียนทำไมรอดอลูกผู้ชายมันก็ต้องไปเสี่ยงดวงดิวะใบดำใบแดงอะไรอย่างงี้ใช่ปะลูกผู้ชายอกสามศอกอ่ะมันก็ต้องไปเกณฑ์ทหารใช่ไหมแต่พอมึงถึงเวลาจริงเท่านั้นแหละกูบอกเลยเนี่ยคือ ก่อนหน้าเนี่ยผมตอนอายุประมาณ15ผมพูดเนี่ยคำพูดเนี่ยผมเป็นคนพูดเลยตอนอายุ15เดี๋ยวผมพูดเองเลยว่าโอ้ผู้ชายอกสามศอกจะไปเรียนทำไมรอดอใช่ไหมเราก็ลองเกณฑ์ทหารไปเลยเป็นไม่เป็นให้มันรู้ไปเป็นก็ไม่เป็นไรถึงไม่เป็นก็ถือว่ากำไรอะไรอย่างงี้ใช่ปะอกสามศอกเราไปสุ่มอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่พอเนี่ยผมอายุ20ใช่ปะ <laughs> พอไม่จะเกณฑ์จริงๆอ่ะด้วยความที่ว่าในอายุ20เนี่ยผมอ่ะ มีการมีงานทำที่มันยั่งยืนแล้วใช่ไหม และอย่างคือการทำ YouTube ของผมอ่ะถึงแม้ว่ามันจะไปไม่ดีมากคนดูก็ไม่ได้เยอะมาก ผมก็รู้สึกดีใจที่ผมทำแล้วมันมีคนดูอยู่ตลอดนะแต่ถ้าผมไปติดทหารเนี่ยก็คือผมแทบจะไม่ได้มีเวลาทำพวกนี้น้อยมากเลยนะเว้ย งานประจำผมก็ต้องออกมาคือห้องเช่าผมก็ต้อง ออกจากห้องเช่าอ่ะเพราะว่าผมต้องไปเกณฑ์ทหารไงอย่างเงี้ยใช่ป่ะชีวิตมันจะแปรผันไปเลยเว้ย พอมันถึงที่เราจะได้เกณฑ์อ่ะมันก็เลยกังวลนะครับ คืออย่างน้อยเราเรียนรอดอเราก็ยังได้เจอเพื่อนเจอคนที่แบบที่เรารู้จักข้างในอ่ะใช่ไหมและอย่างคือมันไม่ได้เรียนทุกวันนะครับมันไม่ได้แบบไปฝึกทุกวันเหมือนทหารอะไรอย่างนี้ใช่ไหม มันก็แบบทุกๆวันศุกร์ใช่ป่ะพวกรอดอจะไปเรียนทุกๆวันศุกร์นะครับ คือมันไม่เท่าไหร่เองอ่ะเชื่อผมเถอะเรียนเถอะครับอย่าไปห่วงหล่อเลยหัวเกรียนอ่ะ คือหัวเกรียนอ่ะยังไงผมมันก็ยาวได้ครับเชื่อผมเถอะเรียนเถอะครับเชื่อผมแต่ใครที่อยากไปเสี่ยงก็แล้วแต่คุณนะคือในอนาคตเราก็ไม่รู้นะครับว่าคือณตอนนั้นอ่ะที่เราอายุ20อ่ะ คือเรามีอะไรแล้วเราแบบเราสร้างตัวได้แค่ไหนแล้วอ่ะคือบางคนอ่ะสร้างตัวได้เยอะมากเลยนะเว้ยพอไปติดทหารคือออกมาคือไม่มีงานทำนะครับอันนี้เอาตรงเลยเฮ้ยแล้วห่อไข่มัน โอเคเลิกพูดเกณฑ์ทหารดีกว่าเรามาตกเต่ากันดีกว่าเฮ้ย แม่งพูดบ่นมานานแล้วเนี่ย เอ้า มีสายสลิงขาดจะบอกกูกดเลขผิดเหรอมีเท่าไหร่ครับมีกี่ตัวครับผมขอซื้อต่อได้ไหมครับ ตัวละพันว่ะผมมีเท่าไหร่วะ ผมมี40,000ครับผมขอ15ตัวครับเนี่ยซื้อเลย โอเคกูก็ซื้อมาแล้วอุ้ยเขามี40กว่าตัวเลยเหรอ บ้าไปแล้วโอเคผมซื้อมาแล้วผมก็เอ้าแล้วกูใช้เบ็ดธรรมดาตกเต่าครับ ใช้แมงกะพรุนนี่มันใช้กุ้งฝอยทำไมล่ะมีเต่าเอ้ยมีแมงกะพรุนคิดว่ากะจะตัดแบบสั้นๆอุ้ยได้เต่าเลยว่ะ คุ้มแล้วเนี่ยผมไม่ต้องเอาฉลามแล้วจริงหรือเอาดีวะ ขอฉลามสักตัววะ เนี่ยแมงกะพรุนเราเยอะเราได้ยังไงเราก็ได้เต่าอยู่แน่นอนครับ โอ้โหปลาเหลืองไว้เดี๋ยวรอตกฉลามเด้อลองตกฉลาม ผมไปหาที่ไกลก่อนเพราะผมจะเอาอันนี้ด้วยไง คือจะเอารูปที่ได้ปลาฉลามมาไม่ใช่อะไรหรอกตกฉลามไป เสียวมากเลยวะ
I'm about to come.
คือแบบโอกาสมันแบบน้อยจริงๆนะครับปึ๊บ49โป๊ะ โอ้โหไป กูเสียเต่าไปแล้ว1ตัว ผมขอฉลามแค่ตัวเดียวเลยอยากได้มากเลยเอาตรง โอ้โหเฮียเอ้ยมา33 เออ
Oh my God.
ให้มันได้อย่างงี้ดิวะโอเคพอเลยได้ฉลามตัวหนึ่งแล้วผมพอเลยวะ มาตกเต่าดีกว่าจริง คุ้มและเสียเต่าไป3ตัวคุ้มตรงไหนวะเนี่ยเฮีย โป้งปลาเหลืองพ่องตาย76โอ้โหได้เต่ามาอีกแล้วขอคืนกำไรที่ผมเอาไปตกฉลามหน่อยเถอะ44 44เอ้ยได้เต่า2ตัวติดว่ะไม่เป็นไรตอนนี้เราก็คืนกำไรแล้วนะเราเอ้ย ใช่ป่ะเราได้เต่ามาครบ3ตัวยังวะ คืนเขาเรียกว่าไม่ใช่คืนกำไรคืนยอดเลยนะนี่เนี่ยกำไรของจริงนะครับเต่า6ตัวฉลาม1ตัว ตอนนี้แมงกะพรุนเหลือเท่าไหร่ เดี๋ยวค่อยดู 99โอ้โห เหลือ8ตัวชิวๆครับชิวๆ4 67โอ้โห ผมขอเต่าสัก10ตัวจะเป็นไปได้ไหมอยากได้เงินแดงไง ได้มาอีกตัวหนึ่งครับ สวยๆยาวๆไปครับ ผมบอกเลยนะถ้าอาชีพนี้ได้เวลด้วยนะอุ้ยเชี่ยได้เต่าอีกแล้วว่ะคือกำไรเลยนะครับผมบอกเลยเนี่ยยืนตกปลาทั้งวันปั๊มเวลกันทั้งวันปั๊มเงินอีกเงินแดงอีก โอ้โหสุดยอดครับนี่จะเป็นสุดยอดงานเลยนะจะได้เวลโอ้โหได้เต่ารัวๆครับ กำไรแค่นี้ก็ สุดยอดแล้วว่าเราจะได้เงินแดงเท่าไหร่กันนะจ๊ะคือที่ผมได้พวกเต่าพวกฉลามไว้นี้เป็นเพราะว่า <laughs> ผมซื้อแมงกะพรุนกับคนเนี่ยเห็นไหมคือเราก็ต้องเขาเรียกว่าอะไรอะ ลองแบบติดต่อซื้อขายกับคนในเซิร์ฟดูนะครับ คือเดี๋ยวนี้เนี่ยมันมีบัตรขาย item แล้วนะครับเหมือนที่เขายัดบัตรมาให้ผมเมื่อกี้ คือเราไม่ต้องห่วงว่าเราจะโดนเกรียนนะครับเราให้เขาเนี่ยยัดบัตร ขายของให้เราแล้วเราก็กดจ่ายเงินได้เลยนะของมันก็จะเข้าตัวแล้วก็เงินก็จะเข้าตัวเขาเหมือนกันนะครับก็เป็นระบบที่ดีนะครับการเกรียนได้ดีมากๆนะครับ โอ้โหแล้วกูได้ปลาเหลืองรัวๆไงเหี้ย ใครอยากได้อะไรก็ลองมาหากับคนในเซิร์ฟแล้วกันนะครับคือมาถามผมบางเรื่องผมก็ไม่รู้นะเพราะผมไม่ใช่แอดมินนะครับ อย่างเช่นผมลืมรหัส ATM ลืมรหัสตัวเองอะไรเงี้ยเอ้ยเชี่ยหมดแล้วว่ะอุ้ยได้เต่า11ตัวแม่งเกินคาดกันที่ผมว่าวาดไว้โอเคแล้วบอกจากงานแล้วไปรีบขายกันเลยดีกว่าเพราะว่าตอนนี้ผมอัดมานานมากแล้วนะผมกลัวเครื่องระเบิดไม่ใช่อะไรโอเค โป๊ะ ปึ๊บ เรียบร้อยครับไป let's go เต่า 3,011 ตัว 33,000 ใช่ไหม 33,000 โป้ง นี่ไง 33,000 ครับบวกกับ ฉลามโอ้ยฉลาม 8,000 เหรอกูคิดว่า 5,000 กูหลอนจัดตูมโอ้ยแค่นี้ก็กำไรแล้วทุกคน ได้เท่าไหร่อ่ะได้ 41,000เว้ยเงินแดงอ่ะก็ไม่ว่าสำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับสำหรับคิดว่าอย่าลืมกด subscribe ผมด้วยนะครับแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับเพราะว่าเนี่ยมันอัดมานานแล้ว40 นาทีแล้วนะครับถ้าตัดมาก็เหลือประมาณไม่กี่สิบนาทีหรอกไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม